ทำกับลูกของคุณแบบนี้ไม่โอเค นั่นก็คือการที่คุณยัดเยียดความฝันของตัวเองให้กับเขา มีพ่อแม่หลายคนที่แบบคุณอาจจะมีความฝันหรือว่าความคาดหวังอะไรในวัยเด็ก แล้วคุณยังไม่สามารถทำให้มันสำเร็จได้ แล้วคุณก็ส่งต่อความฝันหรือว่าความคาดหวังนั้นน่ะของคุณนั้นน่ะให้กับลูกคุณ แล้วคุณก็พยายามผลักดันหรือว่าพยายามบังคับขู่เข็นใดๆก็แล้วแต่ เพื่อที่จะให้เขาทำหรือว่าสานต่อความฝันของคุณให้สำเร็จ คุณรู้ไหมว่าคุณกำลังทำร้ายลูกคุณอย่าง มากมายเลย เช่นพ่อแม่หลายคนหรือว่าปู่ย่าตายายหลายคนที่แบบอาจจะมีธุรกิจส่วนตัว มีเอ่ออะไรในในครอบครัวที่เป็นสิ่งที่แบบตกทอดกันมา แล้วคุณต้องการที่จะให้ลูกของคุณเนี่ย สืบต่อธุรกิจของคุณ แต่ปรากฏว่าเขาไม่ได้ชอบ โอเค ถ้าเกิดเขาชอบนั่นเป็นเรื่องที่ดีก็ก็ทำต่อไปเลย แต่ถ้าเกิดกรณีที่ลูกคุณอ่ะเขามีความฝันอย่างอื่น เขาอยากทำให้เขามีความต้องการที่จะอยากทำอย่างอื่นที่ไม่ใช่การสืบต่อธุรกิจของครอบครัว คุณควรจะใจกว้างพอที่จะเปิดโอกาสให้เขาได้ไปเรียนรู้ได้ไปทำในสิ่งที่เขาต้องการ ใช่หรือไม่ คุณไม่ได้มีสิทธิ์ที่จะไปตัดสินใจหรือว่าไปเลือกทางเดินชีวิตของเขาแทนเขา ในเมื่อเขามีศักยภาพพอที่จะตัดสินใจเลือกทางเดินชีวิตของตัวเอง เพราะคนที่จะต้องใช้ชีวิตอยู่แบบนั้นคือตัวเขาไม่ใช่ตัวคุณ ตัวคุณอาจจะตายไปในอีกไม่กี่ปีก็ไม่รู้แหละ แต่คนที่ต้องเดินหรือว่าต้องอยู่กับสิ่งนั้นไปตลอดชีวิตก็คือ ตัวลูกของคุณ ถูกไหม แล้วถ้าเกิดวันนี้เขาต้องทำตามความคาดหวังของคุณโดยที่มันไม่ใช่ความฝันความปรารถนาความคาดหวังของเขาอ่ะ คุณคิดดูสิว่าเขาจะทุกข์แค่ไหน ตัวกล้อยเองเนาะ เราก็ถูกเลี้ยงมาแบบพ่อกับแม่เนี่ยค่อนข้างที่จะไม่บังคับ คือท่านให้อิสระในการเลือก อันนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่กล้อยขอบคุณพ่อกับแม่มาก คือท่านจะให้ข้อมูลว่าโอเค ถ้าหนูตัดสินใจแบบนี้คือผลลัพธ์ที่ตามมาก็จะเป็นแบบนี้แบบนี้ หรือถ้าเลือกอันเนี้ยผลลัพธ์ก็จะเป็นแบบนี้อะไรเงี้ย แล้วหน้าที่เราก็คือเลือกในสิ่งที่เราต้องการ เท่านั้น เพราะฉะนั้นสิ่งนี้เลยสืบต่อมาที่ครูอ้อย เวลาที่ตอนนี้คือเรามีลูกใช่ไหมก็เลย เปิดโอกาสให้ลูกอ่ะได้มีโอกาสตัดสินใจเลือกทางเดิน คือตัดสินใจตั้งแต่เรื่องเล็กๆไปจนถึงเรื่องใหญ่ๆ แม้กระทั่งการเลือกสายเรียน อย่างลูกสาวคนโตนี่คือ อ่า ตอนนี้จะขึ้นมห้าเนาะ ตอนที่เขา เรียนมต้น เขาเรียนในสายที่เป็นที่เป็นห้องกิฟต์เนาะ แต่ทีนี้พอมปลายเขาบอกว่าเขาไม่อยากเรียนต่อสายกิฟต์ห้องกิฟต์แล้ว เพราะห้องกิฟต์คือห้องวิทย์ห้องเก่งอะไรเงี้ยน่ะ เพราะเขารู้สึกว่ามันกดดัน เขารู้สึกว่ามันมันหนักเกินไปสำหรับเขา ซึ่งจริงลูกสาวก้อยก็ต้องบอกต้องเคลม ว่าเขาเป็นคนที่ค่อนข้างจะเรียนดีนะ ทั้งที่ใจจริงอ่ะเราก็อยากให้ลูกเรียนห้องกิฟต์ คือตามความคิดตามความรู้สึกของเราคือคิดว่าห้องกิฟต์อ่ะมันก็คือเป็นห้องที่แบบ ครูอาจจะใส่ใจว่าเพื่อนแวดล้อมดีเพื่อนตั้งใจเรียนอะไรเงี้ยเราก็ให้ข้อมูลลูกไป แต่สุดท้ายเรายกสิทธิ์ในการเลือกในการตัดสินใจให้กับลูก สุดท้ายแล้วเขาก็ก็คือเลือก เรียนห้องธรรมดา โอเค แต่เราก็บอก ข้อมูลทุกอย่างเท่าที่เรารู้เนาะ ลูกจะต้องเคารพแล้วก็ยอมรับในการตัดสินใจเลือกของตัวเองว่าผลลัพธ์ที่ตามมามันอาจจะเป็นแบบนั้นแบบนี้ ซึ่งโอเคไม่มีใครบอกได้ เขาก็โอเคเขาก็ยอมรับ แล้วเราก็ยอมรับการตัดสินใจของเขา เคารพการตัดสินใจของเขา คือมนุษย์ทุกคนเกิดมาน่ะเขามีไกด์นำทางเหมือนมีนางฟ้านำทางเหมือนที่ครูบอกพวกคุณตลอดว่าเขาทุกคนมนุษย์ทุกคนเกิดมามี guidance มีไกด์นำทางเหมือนเป็นเทวดาเป็นนางฟ้าประจำตัวอย่างนั้นน่ะ มีอีกตัวตนหนึ่งที่เป็น higher self นำทางแล้วแล้วสิ่งนั้นคือ มีแค่คนคนนั้นที่จะเชื่อมต่อกับตัวตนสูงส่งของเขาได้ คนอื่นไม่มีทางรู้ไม่มีทางรู้จัก มีแค่เขาสองคนที่จะคุยกันรู้เรื่องที่จะเชื่อมต่อกันได้ แล้วไม่มีใครทำแทนใครได้ด้วย เพราะฉะนั้นความสุขของแต่ละคนจะไม่เหมือนกัน ถ้าเกิดความสุขของลูกคุณคุณเป็นอีกอย่างหนึ่งในขณะที่ในมุมมองของคุณคุณคิดว่าแบบนี้ถ้าเกิดเขาเลือกแบบนี้เขาน่าจะมีชีวิตที่ดีกว่า แต่มันไม่ใช่สิ่งที่เขาเลือกไง มันไม่ใช่สิ่งที่เขาตัดสินใจเป็นไม่ใช่สิ่งที่เขาต้องการไง การตัดสินใจเลือกหยดสุดท้ายคือหน้าที่ของตัวคนคนนั้นเอง หน้าที่ของลูกคุณเอง แล้วทุกคนก็ควรจะเคารพการตัดสินใจของกันและกัน ให้สิทธิ์ในการเลือกของกันและกันไม่ก้าวก่าย ถึงแม้ว่าคุณจะเป็นพ่อแม่เขา คุณเบ่งคลอดเขาออกมาเนี่ย คุณผ่าคลอดเขาออกมาเนี่ย คุณก็ไม่ได้เป็นเจ้าชีวิตเขานะ ลูกคุณคือเจ้าของชีวิตของเขาเอง คุณอย่าถือสิทธิ์ คุณอย่าถืออำนาจในการที่จะบงการชีวิตเขา คุณไม่มีสิทธิ์นั้น เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเขามีความฝันก็ให้เขาได้เดินตามทางความฝันของเขา โดยที่ไม่เกี่ยวคุณ คุณมีหน้าที่ support เขาทุกอย่าง support เขาในทุกวิถีทาง ไม่ว่าเขาจะล้มลุกคลุกคลานมาแค่ไหน คุณมีหน้าที่เปิดอ้อมแขนรอรับเขา อย่ายัดเยียดความฝันของคุณให้กับลูกคุณ เขาไม่ได้เกิดมาเพื่อทำตามสานต่อความฝันของคุณ แต่เขาเกิดมา มีจุดประสงค์ของชีวิตเขาแล้วเขารู้เอง เขารู้ดีอยู่แล้ว ก็ขอฝากคลิปนี้ไว้กับถึงพ่อแม่ที่น่ารักทุกคนนะคะ ครูอ้อยค่ะ เภสัชนอกกะลาจ่ายยาส